สวัสดีครับกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องสัประยุทธ์ทะลุฟ้าดำเนินมาถึงเล่มที่สองในบทที่หนึ่งนะครับความเดิมจากตอนที่แล้วเซียวเหยียนของเราก็ได้เข้าไปในที่ประมูลนะครับแล้วก็
指缝中的光点燃了梦魇，
ไป ประมูลพวกขวดยาอะไรกันมานะครับก็เป็นของที่เราเอาไปขายเองนั่นแหละ
一路赤焰为谁点着一抹
โอเคเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
雨伞？绚烂点的风纵横了尘缘。
บทที่หนึ่งไฟวิเศษ แลเห็นการประมูลใกล้ยุติเซียวเหยียนหาข้ออ้างดอดออกมาจากงานประมูลไปเดินออกจากโถงประมูลอย่างระมัดระวังหลังเดินเตร่บนถนนในละแวกนั้นได้สักพักเซียวเหยียนค่อยหลบเข้ามุมหนึ่งที่ลับตาคนสวมเสื้อคลุมศีรษะที่ซื้อติดมือมาห่อหุ้มร่างกายจนอวบหนาก่อนเดินเอื่อยเฉอยกลับไปที่สำนักประมูลอีกครั้ง หลังวินิจฉัยได้ว่าเซียวเหยียนคือนักปรุงโอสถระดับสี่ย่าเฟยก็จัดวางหูตาไว้ในสำนักประมูลดังนั้นเซียวเหยียนกลับมาคราวนี้จึงถูกหญิงรับใช้หน้าตาหมดจดซึ่งเฝ้ารออยู่นานแล้วคนหนึ่งชักนำไปยังห้องรับรองแขกอย่างนอบน้อม นั่งบนเก้าอี้เงียบๆเซียวเหยียนยกถ้วยชาบนโต๊ะขึ้นจิบคำหนึ่งปลายมองสาวน้อยท่าทางประหม่าด้านข้างผงกศีรษะนิดนึงปากไม่ทันขยับซุ้มเสียงชราภาพกลับดังลอดออกมา อีกนานเท่าไหร่งานประมูลจึงจะแล้วเสร็จ สาวน้อยแอบชำเลืองเซียวเหยียนในชุดเสื้อคลุมศีรษะสีดำตัวโคร่งมือน้อยกุมกำแน่นเมื่อเอ่ยเสียงแผ่วเบา ใต้เท้าการประมูลใกล้เสร็จสิ้นแล้วตอนนี้แม่นางย่าเฟยกำลังจัดการเรื่องเอกสาร สิบกว่านาทีผ่านไปแววเสียงฝีเท้าเร่งร้อนจากนอกประตูในที่สุด ฮ่า <laughs> ท่านผู้เฒ่ามาไวดีจริงเสวียนหลี่คงไม่ได้ต้อนรับบกพร่องกระมังเดินหน่วยหน้าเข้าห้องรับรองแขกย่าเฟยถามเสียงอ่อนหวาน การประมูลเสร็จสิ้นแล้วงั้นเหรอ อืมพยักหน้าแย้มยิ้มย่าเฟยชูมือวูบบัตรหยกสีฟ้าอ่อนใบหนึ่งปรากฏขึ้นบนมือ ท่านผู้เฒ่าน้ำโอสถสร้างฐานเจ็ดขวดรวมขายได้เป็นเงิน ยี่สิบแปดหมื่นห้าพัน เหรียญทองจำนวนเงินที่เหลือหลังหักค่าใช้จ่ายและค่าธรรมเนียมอยู่ในบัตรนี้ทั้งหมด เซียวเหยียนยื่นมือรับบัตรหยกสีฟ้าเมื่อเข้าสู่มือเนื้อสัมผัสให้ความรู้สึกเย็นชัดเจนว่าราคาไม่ธรรมดาเขาลูบบัตรหยกพลางพยักหน้าแลเห็นฝ่าย แลเห็นฝ่ามือขาวเปี่ยมใสด้วยพลังเหมือนเด็กหนุ่มความรู้สึกแปลกๆผุดขึ้นในใจย่าเฟยอีกครั้ง ราคานี้สูงกว่าที่ข้าคิดไว้มากนักข้าพอใจเป็นอย่างมาก เส้นเสียงแหบพร่าทำให้ใบหน้าย่าเฟยฉายแววปิตินางรีบโยนทิ้งความรู้สึกแปลกๆในใจนางกรอกตาอย่างเย้ายวนรันจวนใจเม้มปากยิ้มปริ่มค่อยกล่าว วันหน้าหากท่านผู้เฒ่าต้องการขายโอสถวิเศษอีกเชิญมาที่สำนักประมูลหมี่เท่อเอ๋อพวกเราจะพยายามทำให้ท่านพึงพอใจที่สุด วัตถุดิบที่ข้าต้องการ พวกท่านหาได้หรือยัง ผงกศีรษะเซียวเหยียนเก็บบัตรหยกเรียบร้อย รีรอนิดนึง เสียงสอบถามของเย่าเหลาจึงดังขึ้น ดวงตาเรียวโค้ง วงเป็นอย่างงดงามนั้นย่าเฟยยิ้มหวาน เอ่ยเสียงนุ่มนวลเมื่อแจ้งข่าวดีต่อเซียวเหยียน คำขอของท่านผู้เฒ่า สำนักประมูลเรามิอาจล่าช้าได้ ย่าเฟยตบมือเบาๆ กูหนีเดินถือถาดหยกเข้ามาด้วยตนเอง จากนั้นหยุดลงที่เบื้องหน้าเซียวเหยียน ค้อมเอวเล็กน้อย วางถาดหยกบนโต๊ะอย่างเบามือยิ้มกล่าว ใต้เท้า วัตถุดิบที่ท่านต้องการล้วนอยู่ที่นี่แล้ว เซียวเหยียนกวาดมองบนถาดหยก แววตาเป็นประกาย ศักยภาพของสำนักประมูลมีเธอเออไม่ใช่ธรรมดาจริงๆ เครื่องยาเหล่านี้หากตนไปซื้อเองเกรงว่าต้องเปลืองสมองและเวลาไม่น้อยทีเดียว แต่สำนักประมูลแห่งนี้กลับใช้เวลาเพียงหนึ่งวันก็สามารถรวบรวมของทั้งหมดได้ นี่ทำให้เซียวเหยียนลิงโลดจนออกนอกหน้า อืม รบกวนท่านแล้ว เห็นเครื่องยาสำหรับหลอมกลั่นโอสถผนึกปราณมาถึงมืออย่างครบครัน เสียงชืดๆของเย่าเหลาจึงนุ่มขึ้นเล็กน้อย ในฐานะมือดีที่อยู่ในสำนักประมูลมาหลายปีย่าเฟยมีหรือจะแยกแยะน้ำเสียงที่นุ่มขึ้นของเย่าเหลาไม่ออก ชั่วขณะนั้นความยินดีถั่งโถมขึ้นในใจ การค้ารายนี้คุ้มจริงๆ ข้าเองก็ไม่อยากเอาเปรียบพวกท่าน เงินค่าวัตถุดิบเหล่านี้ พวกท่านหักจากบัตรนี้เถอะ และเห็นเซียวเหยียนควักบัตรหยกออกมา ย่าเฟยรีบยิ้มกล่าว ท่านผู้เฒ่า เครื่องยาเหล่านี้พวกเราขอเบิกมาจากฝ่ายใน ราคาถูกกว่าท้องตลาดมากนัก สินค้าที่ท่านนำมาประมูลสองครั้งสามารถสร้างชื่อเสียงให้สำนักประมูลเราไม่น้อย สิ่งของเท่านี้พวกเราไหนเลยจะกล้าเก็บเงิน ก็ได้สุดแท้แต่พวกท่านเถอะ หากวันหน้ายังต้องการเครื่องยาอื่นอีก ข้าจะใช้โอสถวิเศษมาแลกกับพวกท่าน ผงกศีรษะเย่าเหลาฉลาดปานนี้ ย่อมกระจ่างดีว่านางคิดจะสร้างสัมพันธ์ ไมตรียามนั้นจึงคร้านที่จะอิดออด หยิบเครื่องยาบนถาดหยกมาเก็บเข้าอกเสื้ออย่างเบามือ ท่ามกลางสายตาตื่นเต้นยินดีของย่าเฟย เอาล่ะ ข้ายังมีธุระ คงต้องขอตัวก่อน เห็นทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เซียวเหยียนผุดลุกขึ้น โบกมือแล้วสืบเท้าเตรียมออกด้านนอก ท่านผู้เฒ่า ย่าเฟยจะไปส่งท่าน ย่าเฟยขยิบตาให้ขยิบตาให้กูหนีนิดนึง สองคนต่างก้าวยาวๆขึ้นหน้า เดินนำอย่างกระตือรือร้น ภายใต้การนำทางอย่างนอบน้อมของผู้ดูแลสองท่านของสำนักประมูลหมี่เทอเอ๋อ เซียวเหยียนออกจากห้องรับแขก พึ่งพ้นประตูเงยหน้าขึ้นฝีเท้ากลับชะลอลง ด้านตรงข้ามประตูห้องรับแขกคนสามกลุ่มกรูกันออกจากโถงประมูลด้วยแววตาเย็นชา เมื่อกวาดสายตาผ่านกลุ่มคน เซียวเหยียนอดกระชับเสื้อคลุมบนตัวไม่ได้ เขาพบว่าท่ามกลางคนกลุ่มนั้น ถึงกับมีเซียวจันที่เพิ่งเสร็จจากการประมูลรวมอยู่ด้วย อย่าให้ท่านพ่อจำได้เชียวเซียวเหยียนนึกภาวนาในใจ ออกจากประตูใหญ่นั้น ออกจากประตูใหญ่ของสำนักประมูลพร้อมกับอีกสองคนทางตระกูลด้านข้างขณะประมุขตระกูลทั้งสามประสานสายตาต่างเปล่งเสียงหัวเราะระคายหูที่หนังยิ้มเนื้อไม่ยิ้มออกมาแต่เมื่อเบือนสายตาแววเหยียบเย็นและมาดร้ายล้วนผุดขึ้นบนใบหน้าคนสามกลุ่มเดินอาดอาดอยู่ในโถงใหญ่บริเวณที่ก้าวผ่านคนอื่นๆต่างถอยหลบพัลวันในเมืองอู่ฐานนี้โดยปกติหามีผู้ใดกล้าตอแยสามตระกูลใหญ่นี้ไม่พูดอีกสองสามคำกับเอ้าป้าผาตามมารยาทสายตาเซียวจันพลันชะงักฝีเท้าหยุดกึกและเห็นอากับกิริยาของเซียวจันทุกคนต่างย้ายสายตามองตามแต่ละคนต่างสะดุ้งนิดหนึ่งเจียเลียปี้และเอ้าป้าผาก็มีสีหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยตรงปากประตูอีกด้านหนึ่งของโถงใหญ่เงาร่างสามสายก้าวเดินออกมาที่นำทางอยู่เบื้องหน้าถึงกับเป็นพิธีกรประมูลอันดับหนึ่งของสำนักตระกูล <laughs> ขุยสำนักประมูลหมี่เทอเอ๋อย่าเฟยในฐานะลูกค้าประจำของสำนักประมูลเซียวจันและคนอื่นๆต่างชัดเจนยิ่งอย่างเห็นได้ว่าสตรีนางนี้แย้มยิ้มพริ้มพรายตลอดเวลาแต่ผู้ใดล้วนทราบสตรีนางนี้ถือตัวเป็นที่สุด เอ้าป้าผ่าเคยคิดเชิญย่าเฟยไปรับประทานอาหารสักมื้อปรากฏว่าถูกน้าปฏิเสธอย่างเกรงใจเห็นได้ว่าสตรีนางนี้ไม่ใช่ผูกไมตรีได้โดยง่ายทว่าสตรีผู้เย่อหยิ่งท่านนี้วันนี้กลับเป็นผู้นำทางด้วยท่าทีอ่อนน้อมจนผิดสังเกตนี่ทำให้เซียวจันและคนอื่นๆอดจะแปลกใจไม่ได้กระพริบตาทีหนึ่งสายตาของพวกเซียวจันแลเลยไปเล็กน้อยสีหน้าแปรเปลี่ยนอีกคราด้านหลังสุดปรมาจารย์กูหนีของสำนักประมูลกำลังยิ้มกล่าวบางอย่างกับคนชุดดำลึกลับท่านนั้นบนใบหน้าเกลื่อนยิ้มถึงขนาดเจือแววประจบเอาใจอีกด้วยหากกล่าวว่าการอ่อนน้อมของย่าเฟยสร้างความประหลาดใจแก่พวกเซียวจันแล้วเช่นนั้นท่าทีเช่นนี้ของปรมาจารย์กูหนีกลับยิ่งทำให้พวกเขาตื่นตะลึง กูหนีเป็นนักปรุงโอสถระดับชั้นสูงสุดในเมืองอู่ฐานโดยปกติต่อให้ประมุขตระกูลทั้งสามพบหน้ากูนี้ยังต้องนอบน้อมต่อเขาสามส่วนไม่กล้าเสียมารยาทแม้แต่น้อยแต่กูนี้ในฐานะนักปรุงโอสถระดับสองก็มักจะรักษามาตรอันสูงส่งซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของนักปรุงโอสถเสมอน้ำเสียงราบเรียบในยามสนทนายิ่งทำให้ผู้อื่นเพิ่มความยำเกรงทว่าบุคคลระดับนี้ถึงกับเผยรอยยิ้มประจบอย่างนอบน้อมต่อคนข้างกายโดยไม่สนใจคำคอรหาเช่นนั้นแล้วคนที่ทำให้เขาอยากประจบเอาใจเป็นผู้ใดกันสายตาตกตะลึงของทุกคนค่อยๆเคลื่อนไปยังร่างของคนชุดเสื้อคลุมสีดำซึ่งอยู่ตรงกลางท่านนั้นในที่สุดมองสำรวจเรือนร่างของคนชุดดำเซียวจันใช้ความคิดเร็วรี่ ที่แท้เป็นใครกันถึงกับทำให้ผู้บริหารสองท่านของสำนักประมูลหมีเทอเอ๋อออกมาส่งได้ด้วยตนเองบุคคลระดับนี้มาเมืองอู่ฐานทำอะไร เลียริมฝีปากที่แห้งผากเซียวจันเหลียวมองซ้ายขวากลับเห็นเจียเลียปี้และเอ้าป้าผาก็ทำหน้าตะลึงระคนสงสัยเช่นกันช้อนสายตาแลเห็นทั้งสามคนที่เข้าใกล้มานั้นเซียวจันก้าวฉับๆขึ้นหน้ายิ้มกล่าวแม่นางย่าเฟยปรมาจารย์กูหนีฮ่าฮ่าฮ่ายากนักที่จะเห็นทั้งสองท่านปรากฏตัวพร้อมกัน ย่าเฟยและกูหนีแลเห็นพวกเขาตั้งแต่ตนออกมาแล้วเช่นกันครั้นเห็นเซียวจันทักทายจึงต่างชะลอฝีเท้าสายตากลับเหลือบมองคนชุดดำซึ่งอยู่ตรงกลางเห็นอีกฝ่ายก็หยุดเท้าเช่นกันยามนี้ค่อยโล่งอก ออกมาส่งแขกคนสำคัญเท่านั้นเองย่าเฟยยิ้มกล่าวอ๋อฮ่าฮ่าเจียเลี่ยปี้ด้านข้างยิ้มเสนอหน้าเข้ามาสายตาแลเลยไปทางคนชุดดำเอ่ยถามน้ำเสียงเกรงใจ เพียงไม่ทราบท่านนี้เป็นชาวอู่ฐานเช่นกันหรือไม่แลดูไม่คุ้นหน้า <laughs> ประมุขตระกูลเจียหลี่ท่านผู้เฒ่าเป็นแขกสำคัญของสำนักประมูลมีเธอเอ๋อ ปรมาจารย์กูหนีขมวดคิ้วกระแอมคำหนึ่งเตือนสติเจียเลี่ยปี้อย่าได้ปากมากซักถามส่งเดช สดับน้ำเสียงตักเตือนของปรมาจารย์กูหนีเจียเลี่ยปี้สีหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยงึมงำในใจ แม้แต่ปรมาจารย์กูหนียังออกหน้าแทนเจ้าหมอนี่ที่แท้เป็นใครกัน เห็นเจียเลี่ยปี้โดนติอ้อมๆเซียวจันด้านข้างได้แต่กลืนคำพูดลงไปจากท่าทางกีดกันของกูหนีคนชุดดำผู้นี้ต้องไม่ใช่ชนชั้นระดับเดียวกับพวกเขาแน่ยามนั้นจึงแย้มยิ้มตามน้ำตั้งท่าพาคนถอยหลบอย่างรู้มารยาท ท่านเซียวจัน ท่านคือเซียวจันแห่งตระกูลเซียวกระมังขณะเซียวจันชักเท้าเตรียมพระไปคนชุดดำที่เงียบงันมาตลอดพลันผงถามขึ้นสดับซุ้มเสียงชราภาพเซียวจันชะงักนิดหนึ่งพลันผงกศีรษะเนิบช้า ฟังว่าบุตรชายท่านอาศัยน้ำโอสถสร้างฐานปราณแห่งยุทธก้าวกระโดดหลายช่วงในเวลาหนึ่งปีฮ่าฮ่าฮ่านี่ชวนให้ผู้คนอัศจรรย์ใจจริงๆคนชุดดำกล่าวเห็นอีกฝ่ายแสดงท่าทีเกรงใจเซียวจันอดปลื้มปิติมิได้ยิ้มตอบว่าบุตรชายของข้าแค่โชคดีเท่านั้นละโบกมือเบาๆคนชุดดำยิ้มกล่าวโชคดีก็เป็นความสามารถชนิดหนึ่งต่อให้มีโอกาสข้าก็อยากเจอเขาไม่แน่ว่าเขาอาจจะกลายเป็นนักปรุงโอสถคนหนึ่งด้วย งุนงงกับวาจานี้อยู่บ้างยามกระทันหันเซียวจันตั้งสติไม่ทัน อืมวันหน้าถ้ามีโอกาสข้าจะไปจับมือกลับตระกูลเซียวของพวกท่านคนชุดดำหมุนตัวไปบอกย่าเฟยไม่ต้องไปส่งแล้วข้ายังมีธุระขอตัวก่อนจบคำไม่รอทั้งสองมีปฏิกิริยาก็ก้าวสวบๆออกจากสำนักประมูลไป รูปหน้าอย่างสับสนมึนงงเซียวจันหันหน้าไปกลับเห็นย่าเฟยและกูหนีกำลังจ้องมองตนด้วยสายตาอิจฉาอดผงะมิได้ ทั้งสองท่านเป็นอะไรไป ประมุขตระกูลเซียวท่านรู้จักผู้เฒ่าท่านนั้นงั้นเหรอย่าเฟยเรียบเคียง ข้าเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเซียวจันสายหน้าพลางยิ้มเจือนแลเห็นสีหน้าพิลึกบนใบหน้าอีกฝ่ายอดกระอักกระอ่วนมิได้ เขามีฐานะอันใด ตระกูลเซียวประสบวาสนาแล้วกูหนีสายหน้าเบาๆชำเลืองน้ำโอสถสร้างฐานที่เจียเรียปีกอดไว้ในอกร้าวกับสมบัติล้ำค่าก่อนเอ่ยเรียบๆของเหล่านี้เป็นเขาปรุงขึ้นมา สดับวาจาเซียวจันและคนอื่นๆต่างสีหน้าแปรเปลี่ยนขนาดใหญ่อึดใจให้หลังเซียวจันที่ตั้งสติได้พลันหน้าชื่นนึกไม่ถึงคำพูดของคนชุดดำท่านนั้นถึงกับเป็นนักปรุงโอสถพิจารณาจากท่าทีก่อนหน้านี้ของกูหนีชัดเจนว่าต้องเป็นนักปรุงโอสถที่ระดับชั้นสูงกว่าเขาอย่างแน่นอนนักปรุงโอสถระดับสองคนหนึ่งสามารถทำให้พวกเขาหลายคนให้ความเกรงใจถึงป่านนี้ชัดเช่นนั้นนักปรุงโอสถระดับสามหรือสี่คนหนึ่งล่ะ สวรรค์บุคคลระดับสูงเช่นนี้พวกเขาทั้งสามตระกูลไม่มีคุณสมบัติคบหาทำความรู้จักด้วยซ้ำ คราวนี้รวยใหญ่แล้วนึกถึงคำพูดของคนชุดดำท่านนั้น ถ้ามีโอกาสจะจับมือกับตระกูลเซียวเซียวจันพลันสองตาเป็นประกายวาววามเพิ่มพำอย่างห้ามใจไม่อยู่ด้านข้างหลังอาการตกตะลึงเจียเลียปี้และเอาป้าผาตังในตาแดงเหมือนกระต่ายพ้นจากสำนักประมูลเซียวเหยียนวนเวียนอยู่แถวนั้นอยู่เป็นนานค่อยพลุบเข้าตรอกเล็กสายหนึ่ง ถอดเสื้อคลุมออกอย่างคล่องแคล่วเซียวเหยียนบ่นพึมพำ จานเกือบทำความแตกแล้ว ฮ่าฮ่าที่ข้าทำไม่ใช่สิ่งที่เจ้าคิดอยู่ในใจหรอกเหรอในแหวนโบราณปรากฏเสียงกระเซ้าของเย่าเหลาขึ้นสายหน้าอ่อนใจแต่เซียวเหยียนยังคงรู้สึกผิดต่อบิดาไม่ได้จริงๆสองครั้งที่นำโอสถมาขายทอดตลาดล้วนต้มเงินในกระเป๋าของบิดาตนเองไม่น้อยเขาเตะเสื้อคลุมลงท่อระบายน้ำพึมพำเบาๆ ต่อไปต้องสอบโอกาสร่วมมือกับตระกูลเซียวสักรอบถือเป็นการชดเชยให้ท่านพ่อก็แล้วกันเซียวเหยียนยัด เดี๋ยวเซียวเหยียนยัดเครื่องยาเข้าอกเสื้อจากนั้นเหลียวซ้ายแลขวาเดินออกจากตรอกก่อนตะบึงกลับบ้านอย่างรวดเร็ว เนื่องจากเซียวจันและคนอื่นๆยังไม่กลับมาดังนั้นในบ้านค่อนข้างเงียบเชียบยามเฝ้าประตูแลเห็นนายน้อยคนเล็กที่กลับมาโด่งดังก้องล่าอีกครั้งก็ไม่กล้าขัดขวางแม้แต่น้อยหลังสะอึกเข้ามายิ้มประจบก็ปล่อยให้เข้าถลันเข้าไปอย่างรวดเร็วบึงกับห้องตนเองราวกับพายุบุแคมเซียวเหยียนค่อยๆล้วงสิ่งในอกเสื้อออกมาอย่างเบามือวางลงบนโต๊ะอันที่แห้งกรอบและใบทั้งห้าดำปีเหมือนหมึกคือบัวบึก คือบัวใบหมึกใบทั้งห้าเป็นตัวแทนของอายุทั้งมันสิบปีจึงงอกออกมาใบหนึ่ง ผลน้ำลายงูคือผลไม้ทรงกลมสีเขียวใสชนิดหนึ่งขนาดครึ่งกำปั้นได้หยิบมาอังใต้จมูกสามารถได้กลิ่นเปรี้ยวอมหวานชนิดหนึ่งผลไม้ชนิดนี้ขึ้นอยู่ตามโพรงของสัตว์อสูรระดับห้าที่รูปร่างเหมือนงูหาได้ยากยิ่งเนื่องจากงูสังกัดธาตุหยินดังนั้นผลไม้ชนิดนี้มีฤทธิ์เย็นเป็นสมุนไพรที่นิยมใช้สำหรับปรุงยาที่ต้องการให้ออกฤทธิ์ร้อนแรง หญ้าผนึกวิญญาณไม่มีอะไรแตกต่างจากใบหญ้าทั่วไปเพียงแต่ตรงส่วนปลายสุดของใบเรืองแสงแวววาวแสงไฟยิ่งเข้มแสดงว่าพลังงานยิ่งบริสุทธิ์มาก ผลึกอสูรระดับสองธาตุน้ำเป็นสีฟ้าครามทั้งก้อนวางอยู่บนโต๊ะไอชืดจางๆทำให้โต๊ะเปียกชุ่มแสดงให้เห็นว่าในนั้นอุดมไปด้วยพลังงานธาตุน้ำสายตากวาดผ่านวัตถุดิบหลายชนิดนั้นอย่างละเอียดเซียวเหยียนเอ่ยเบาๆยังอดใจไม่อยู่ อาจารย์ของครบแล้วหลอมกันได้หรือยัง ร้อนใจไปใหญ่เครื่องยาวางอยู่ตรงนี้ไม่หนีไปไหนตอนกลั่นยาห้ามถูกรบกวนเวลานี้ยังไม่ทันมืดเกิดมีใครมาขัดจังหวะเสียงของนั้น เสียเสียของนั่นเรื่องเล็กน้อยข้าถูกพบเห็นขึ้นมาจะทำอย่างไรในแหวนเสียงติดฉุนของเย่าเหลาดังขึ้นรอมืดก่อนค่อยทำ สดับวาจาเซียวเหยียนถอนใจหน้าระห้อยได้แต่เอาของทั้งหมดไปเก็บใส่ตู้ข้างผนังอย่างทนุถนอมจากนั้นล้มตัวนอนบนเตียงเฝ้ารอการมาถึงของรัตติกาลหลังเซียวเหยียนนอนบนเตียงได้ครึ่งชั่วโมงประตูห้องก็ถูกถีบเปิดออกเสียงดังโคมเซียวอี้ก้าวซวบๆเข้ามาสายตากวาดมองทั่วห้องรอบนึงจากนั้นแค่นเสียงเย็นชาใส่เซียวเหยียนที่สะดุ้งตื่นนายน้อยเซียวเหยียนท่านกินข้าวยังต้องให้ผู้อื่นมาเชิญงั้นหรือ ลุกนั่งพรวดเพราะเสียงที่ดังสนั่นหวั่นไหวเซียวเหยียนตะลึงมองเซียวอี้ที่ยืนกอดอกอยู่กลางห้องอึดใจถัดมาสันหลังเย็นวาบดีที่เมื่อครู่ไม่ได้ให้อาจารย์ปรุงยานางหญิงปัญญาอ่อนเอ้ยบนโต๊ะอาหารเซียวเหยียนกินข้าวพลางชำเลืองคนอื่นๆสุดท้ายหยุดบนร่างของเซียวหนิงที่นั่งติดกับเซียวอี้เวลานี้เจ้าหมอนี่กำลังดีใจจนหน้าบานเส้นโค้งที่วาดจากมุมปากแทบเหยียดยาวถึงหูนิ้วมือเคาะโต๊ะเบาๆเซียวเหยียนนึกสมน้ำหน้าในใจ เจ้าหมอนี่คงได้น้ำโอสถสร้างฐานแล้วกระมังแต่หารู้ไม่ว่าสำหรับปานแห่งยุทธช่วงที่แปรขึ้นไปน้ำโอสถนี่ไม่มีประสิทธิผลอะไรสักนิด แอบส่งสายตาเซียวเหยียนมองดูรอบๆด้วยความเบื่อหน่ายแต่ละคนรวมทั้งท่านพ่อต่างแย้มยิ้มปรีเปรมในใจอดสงสัยไม่ได้ ร่วมรับประทานอาหารกันพร้อมหน้ามิใช่เฉพาะตอนเทศกาลหรอกเหรอวันนี้มีอะไรที่น่ายินดีหรือควักเงินซื้อน้ำโอสถสร้างฐานราคาแพงก็เป็นเรื่องที่ควรฉลองด้วยเหรอ เซียวเหยียนที่ครุ่นคิดวุ่นวายย่อมไม่ทราบว่าการรับประทานอาหารร่วมกันของคนในตระกูลครั้งนี้สาเหตุเป็นเพราะคำพูดของเขาในขณะปลอมตัวเป็นคนลึกลับในชุดดำนั่นเอง การร่วมมือกับนักปรุงโอสถระดับสองขึ้นไปผลกำไรที่ตระกูลเซียวจะได้รับทำให้คนจำนวนมากอิจฉาตาหลอนดีไม่ดียังสามารถอาศัยเหตุนี้ก้าวกระโดดขึ้นไปอยู่เหนืออีกสองตระกูลใหญ่ได้อีกด้วยด้วยเหตุนี้จึงช่วยไม่ได้ที่แม้กระทั่งเซียวจันซึ่งปกติสุขุมเยือกเย็นจะตื่นเต้นยินดีปานนี้ส่วนผู้อาวุโสท่านอื่นๆยิ่งยิ้มกว้างจนหุบปากไม่ลงสองตาพริ้มปรือเล็กน้อยเห็นได้ชัดว่าถูกขนมเปี๊ยะจากบนฟ้าตกกระแทกศีรษะจนลดเลือนงานเลี้ยงจบลงท่ามกลางบรรยากาศเรื่นเริงท่านพ่อเห็นเห็นท่านพ่อโบกมือเซียวเหยียนรีบลุกพรวดจากเก้าอี้วิ่งออกจากห้องโถงใหญ่จากนั้นบึงกลับห้องตัวเองโดยไม่เหลียวหลัง หลังเซียวเหยียนออกไปไม่นานเซียวอี้กัดฟันไล่ตามออกมากลับไม่เห็นแม้แต่เงาด้วยความจนใจได้แต่ขยี้เท้าอย่างขุ่นแค้นพกเพลิงโทสะออกเต็มอกจากไปหลังถึงห้องของตัวเองเซียวเหยียนได้บทเรียนจากครั้งก่อนมิได้ขอให้เย่าเหลาปรุงยาในทันทีแต่ปิดประตูหน้าต่างให้เรียบร้อยตะกายขึ้นเตียงอย่างเกลียดค้านล้มตัวนอนหลับไปกระทั่งกลางดึกสรรพสิ่งหลับไหลเซียวเหยียนที่นอนบนเตียงพลันเบิกตาโผงกระโดดลงจากเตียงอย่างคล่องแคล่วนำเครื่องยาที่ซ่อนในตู้ออกมาวางบนโต๊ะอย่างเบามือจากนั้นเหลียวหน้ากลับไปแลเห็นเย่าเหลาที่ลอยคว้างเหนือพื้นเล็กน้อยราวกับภูตพรายเอ่ยถามเบาๆอาจารย์ตอนนี้ทำได้แล้วกระมัง เจ้านับรู้จักระวังมากขึ้นแล้วการปรุงยาต้องมีสภาพแวดล้อมที่เงียบที่สุดหากถูกรบกวนผลลัพธ์ร้ายแรงมากข้าในตอนนี้กลับไม่มีอะไรมาแว้งกัดได้แต่วันหนึ่งเมื่อเจ้าเรียนรู้วิชาปรุงยาหากยังประมาทเลินเล่อเช่นนี้ช้าเร็วต้องรักษาชีวิตไม่อยู่แน่เย่าเหลาเดินถึงข้างโต๊ะฝ่ามือที่พร่าพรายค่อยๆสัมผัสวัตถุดิบแต่ละชนิดพยักหน้านิดนึงน้ำเสียงชืดๆเจือแววเข้มงวด เซียวเหยียนพยักหน้างึกงักและเห็นท่าทางว่านอนสอดง่ายของเซียวเหยียนเย่าเหลาค่อยคลายใจแบมือยื่นออกมาเงียบไปอึดใจเปลวไฟสีขาวค่อยๆลุกวาบขึ้นกลางอากาศญาณสัมผัสกำลังควบคุมไฟตลอดเวลาเย่าเหลาอาศัยช่วงที่ว่างชำเลืองเซียวเหยียนที่มองเปลวไฟกลางฝ่ามือเขาด้วยความใคร่รู้รวนเลเล็กน้อยค่อยๆเอ่ยเบาๆโดยปกติสามารถแยกแยะระดับชั้นของนักปรุงโอสถจากสีเปลวไฟของเขาได้นักปรุงโอสถทั่วไปเปลวไฟล้วนเป็นสีเหลืองอ่อนระดับชั้นยิ่งสูงสียิ่งเข้มอานุภาพก็ยิ่งรุนแรงสดับวาจาเซียวเหยียนกระพริบตาปิบๆชี้ไปที่เปลวเพลิงในมือของเย่าเหลากล่าวถามอย่างงุนงง แล้วเปลวไฟของอาจารย์ชั้นไหนเป็นสีขาวล่ะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อที่ข้าพูดเมื่อครู่คือเปลวไฟที่พบเห็นได้ทั่วไปของนักปรุงโอสถทว่าในโลกของนักปรุงโอสถนอกจากอาศัยปราณยุทธที่แก่กล้ามาเร่งปฏิกิริยาเผาไหม้แล้วก็ยังมีอีกอย่างเย่าเหลาระบายยิ้มในรอยยิ้มแฝงความภาคภูมิใจ นั่นก็คือยืมไฟ ยืมไฟเหรอไม่ใช่คำแปลกใหม่แต่ความหมายของมันกลับทำให้เซียวเหยียนพิศวงงงงวยไฟที่ใช้ปรุงยาสามารถยืมกันได้งั้นเหรอ มิผิดก็คือยืมไฟผงกศีรษะอย่างจริงจังเย่าเหลายิ้มกล่าวในห้วงพสุธาอากาศที่กว้างใหญ่ไพศาลมีไฟวิเศษดำรงอยู่อาจเป็นเปลวไฟที่ติดมากับหินอุกกาบาตหรือไม่ก็เปลวไฟจากหินละลายที่ถูกหลอมไหม้เป็นร้อยเป็นพันปีใต้ภูเขาไฟเหล่านี้ล้วนเป็นไฟวิเศษพลานุภาพรุนแรงกว่าเปลวไฟที่ออกจากการเร่งปฏิกิริยาของปราณยุทธหลายเท่าเมื่อนำมากลั่นยายังสามารถเพิ่มฤทธิ์ของโอสถได้อีกด้วยแต่ไฟวิเศษเหล่านี้ล้วนดุร้ายปกติยากจะมีวาสนาพบเจอและต่อให้พบเจอก็ยากที่จะเก็บมาใช้สอย นักปรุงโอสถจำนวนมากเสาะหาไฟวิเศษมาชั่วชีวิตสุดท้ายยังไม่เคยสมปรารถนาเพราะคิดจะควบคุมเปลวไฟจำเป็นต้องนำเปลวไฟเข้าสู่ร่างกายตนเองและไฟวิเศษก็เป็นสิ่งทำลายล้างอันดุร้ายต่อให้วัตถุธาตุไฟอย่างเพชรอสูรที่ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดก็ต้านทานการหลอมไหม้ของไฟวิเศษไม่ได้ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเนื้อหนังมนุษย์ที่อ่อนแอการกระทำเช่นนั้นคือการชักไฟเข้าตัวอย่างไม่ต้องสงสัยดังนั้นมีเพียงผู้โชคดีอันน้อยนิดภายใต้การพบเจอโดยบังเอิญสามารถหลอมละลายไฟวิเศษขนาดเล็กได้กระทั่งเพาะเลี้ยงมันให้กลายเป็นเชื้อเพลิงของตนเองและคนเหล่านี้ล้วนแต่เป็นอัจฉริยะแห่งโลกปรุงยาทั้งสิ้น รับฟังจนเคลิ้มครูใหญ่เซียวเหยียนครู่ใหญ่เซียวเหยียนค่อยเลียริมฝีปากสายตาจับจ้องเปลวไฟสีขาวในมือเย่าเหลาเขม็งค่อยๆซึมซับความรู้สึกที่ประหนึ่งภาพหลอนอันเย็นเยือกชนิดนี้ เปลวไฟของอาจารย์ก็คือไฟวิเศษชนิดหนึ่งใช่หรือไม่เซียวเหยียนเรียบเคียงฮ่าฮ่าฮ่ายกเปลวเพลิงของตัวเองสูงขึ้นใบหน้าเย่าเหลาอาบประกายแสงเล็กน้อยแววตาร้อนแรงกล่าวว่า โลกปรุงยาในมหาพิภพโต้ฉีได้เรียบเรียงอันดับรายชื่อไฟวิเศษซึ่งเป็นที่รู้จักแพร่หลายเอาไว้รวมทั้งหมดยี่สิบสามชนิดเพลิงเย็นวิญญาณกระดูกของข้าซึ่งจัดอยู่ในอันดับที่สิบเอ็ดนี้มีเพียงขณะที่สุริยันจันทราสลับหมุนเวียนทุกหนึ่งร้อยปีจึงสามารถพบเห็นได้ในบริเวณที่หนาวที่สุดและมืดที่สุด เพลิงเย็นวิญญาณกระดูกจับจ้องเปลวไฟสีขาวขุ่นที่เต้นละลิกไม่หยุดเสียวเหยียนพึมพำเบาๆ ปีนั้นเพื่อครอบครองเพลิงเย็นวิญญาณกระดูกให้ได้ข้าต้องซุ่มรออยู่ในสถานที่อุบาทที่ไร้เดือนไร้ตะวันนั่นถึงแปดปีนำซ้ำชั่วขณะที่กำลังดูดกลืนขนาดว่าข้าเตรียมพร้อมมาอย่างดี เย่าเหลาส่ายหน้าถอนใจบนใบหน้าชราภาพฉายแววพันวันผวาอย่างน้อยครั้งที่จะได้เห็นดูท่าเหตุการณ์ครั้งนั้นยังตราตรึงในความทรงจำไม่ลืมเลือน ฮ่าฮ่าฮ่าแม้ความเสี่ยงสูงแต่ขอเพียงได้ครอบครองเพลิงเย็นวิญญาณกระดูกได้ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าเย่าเหลาชูเปลวเพลิงสีขาวบนฝ่ามืออย่างภาคภูมิใจ ขอเพียงมีไฟวิเศษไม่เพียงแค่โอสถที่ปรุงออกมาจะมีฤทธิ์แรงขึ้นนอกจากนี้ขณะประมือศัตรูผู้แก่งกล้าที่มีพลังฝีมือระดับเดียวกันยังไม่กล้าปะทะมันซึ่งหน้าสดับวาจาเซียวเหยียนเผยสีหน้าอิจฉาอย่างสุดระงับ และเห็นท่าทางของเซียวเหยียนเย่าเหลาหัวเราะคิกคักบนใบหน้าปรากฏรอยยิ้มเจ้าเล่ห์วูบขึ้นน้ำเสียงแปรเปลี่ยนฉับพลัน ไฟวิเศษเป็นเรื่องอีกไกลสำหรับเจ้าตอนนี้ความปรารถนาสูงสุดของเจ้าก็คือภาวนาให้ตัวเองกลายเป็นนักยุทธโดยเร็วเถอะ พยักหน้าด้วยความเสียดายเซียวเหยียนได้แต่ดึงความสนใจที่มีต่อไฟวิเศษกลับมาชั่วคราวคืนสู่ความเป็นจริงเห็นท่าทางของเซียวเหยียนเย่าเหลายิ้มน้อยๆเปลวเพลิงสีขาวขุ่นในมือลุกโชนไม่หยุดสะเก็ดไฟลอยขึ้นฟ้าพลันดับสลายฝ่ามือที่เหี่ยวแห้งคว้าบัวใบหมึกต้นหนึ่งจากนั้นหย่อนลงเปลวเพลิงบัวใบหมึกพึ่งสัมผัสถูกเพลิงเย็นวิญญาณกระดูกก็ถูกเผาไหม้กลายเป็นของเหลวสีดำหย่อมหนึ่งในพริบตาของเหลวค่อยๆกลิ้งลงบนเปลวไฟบนเปลวไฟสะท้อนเป็นเงาสีดำจางๆเปลวสีขาวฝุ่นนั้นผีเปลวเพลิงสีขาวขุ่นลุกโชนร้อนแรงขึ้นทุกทีทว่าเซียวเหยียนด้านข้างกลับค้นพบอย่างประหลาดใจอากาศนอกเปลวเพลิงขาวขุ่นกลับยิ่งมายิ่งเย็น เย่าเหลาจดจ่อกับการควบคุมอุณหภูมิของเปลวเพลิงบนฝ่ามือช่วงเวลาเช่นนี้หากอุณหภูมิสูงขึ้นเพียงเล็กน้อยของเปลวของเหลวสีดำหย่อมนี้ก็จะถูกไฟเผาไหม้กลายเป็นไอเสียที่ไร้ประโยชน์ในทันที หลังการรักษาอุณหภูมิให้อยู่ในขอบเขตหนึ่งในของเหลวสีดำหย่อมนั้นพลันปรากฏสิ่งแปลกปลอมสีเหลืองขึ้นเล็กน้อยและเห็นสิ่งแปลกปลอมสีเหลืองปรากฏขึ้นเย่าเหลาในยามนี้ค่อยผงกศีรษะนิดนึงดีดนิ้วเบาๆสิ่งแปลกปลอมก็ถูกเขาแยกออกมาหลังจัดการกับสิ่งแปลกปลอมสีเหลืองเสร็จถัดมายังปรากฏสิ่งแปลกปลอมเล็กๆอย่างต่อเนื่องและสิ่งแปลกปลอมเหล่านี้ก็ถูกเย่าเหลาจัดการจนเกลี้ยงโดยไม่มีข้อยกเว้นท่ามกลางการเผาไหม้ของเปลวเพลิงสีขาวขุ่นของเหลวสีดำซึ่งเดิมทีมีขนาดครึ่งกำปั้นเล็กได้หดเล็กจนเหลือเท่าหัวแม่โป้ง ของเหลวสีดำสนิทพลิกกลิ้งไปมาบนเปลวเพลิงไม่หยุดประดุจมุกเม็ดดำหนึ่งแลดูมืดมนลี้ลับ หลังการเผาไหม้ของบัวใบหมึกนั้น จนเหลือแค่หัวแม่โป้งนั้นเย่าเหลาค่อยหยุดการเผาไหม้เอาอีกสามต้นใส่ลงไปหม้อไหม้หม้อไหม้อะไรหลอมไหม้พวกมันให้กลายเป็นของเหลวบริสุทธิ์ประดุจมุกล้ำค่าสามเมตรหลังการเผาไหม้อย่างยาวนานของเพลิงเย็นวิญญาณกระดูกของเหลวประดุจเม็ดมุกสี่เม็ดรวมกันขนาดขยายขึ้นเป็นอันมากทว่าดำเนินอยู่ได้อึดใจก็หดเหลือเท่าขนาดเดิมอีกครั้ง พลิกกลิ้งไปมาในเปลวเพลิงอยู่นานจนถึงขั้นที่ว่าสามารถมองเห็นการไหวละลิกของเปลวเพลิงสีขาวได้ในของเหลวนั้นและเห็นเช่นนั้นเย่าเหลารีบคว้าผลน้ำลายงูบนโต๊ะจากนั้นหย่อนมันลงไปในเปลวเพลิงเมื่อผลน้ำลายงูเข้าสู่เปลวเพลิงก็กลายเป็นของเหลวสีเขียวใสที่เย็นเยียบหย่อมหนึ่งเย่าเหลากำจัดสิ่งแปลกปลอมในของเหลวสีเขียวใสหย่อมนี้อย่างฉับไวค่อยเอามันทับลงไปบนของเหลวสีดำที่ไฟลุกท่วมชี ของเหลวต่างธาตุสองชนิดปะทะกันพลันเกิดเสียงแปลกประหลาดควันสีขาวจางๆพวยพุ่งจากเปลวเพลิงควันขาวค่อยๆจางหายตัวอ่อนโอสถหน้าตากาบกระด้างเม็ดหนึ่งค่อยๆปรากฏให้เห็นบนเปลวเพลิงนิ่งมองโอสถที่เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเม็ดนั้นเย่าเหลาผงกศีรษะนิดนึงนำหญ้าผนึกวิญญาณและผลึกอสูรระดับสองธาตุน้ำก้อนนั้นโยนลงไปล้อมเป็นของเหลวสกัดสิ่งแปลกปลอมผสมเข้าด้วยกันขั้นตอนที่จุกจิกทว่าพิถีพิถันเย่าเหลาแทบจะรู้เรื่องในเฮือกเดียวมิได้หยุดชะงักแม้แต่น้อยและเห็นกิริยาที่ฉับไวของเย่าเหลาต่อให้เด็กใหม่ที่ยังไม่เข้าใจเรื่องการปรุงยาอย่างเซียวเหยียนก็อดจะชมเชยในใจมิได้ หลังใช้หญ้าผนึกวิญญาณทำให้พลังดุร้ายของผลึกอสูรมีสภาวะเป็นกลางพลังงานบริสุทธิ์สีฟ้าอ่อนขุมหนึ่งค่อยๆหลั่งไหลเข้าสู่ตัวอ่อนโอสถเมื่อพลังงานหยดสุดท้ายชำแรกเข้าสู่ภายในตัวอ่อนโอสถที่ผิวขรุขระพลันถูกซ่อมแซมจนราบเรียบเป็นเงาประกายแสงสีฟ้าอ่อนจางฉายฉาบบนเนื้อผิวส่งให้มันแลดูสวยงามสุดเปรียบปานเสร็จขาดขั้นตอนเหล่านี้เย่าเหลากลับมิได้จบงานในทันทีแต่หล่อเลี้ยงโอสถด้วยเพลิงเกือบสิบนาทีเปลวเพลิงสีขาวกลางฝ่ามือจึงค่อยๆมอดดับลงขณะเปลวเพลิงวูบหายเย่าเหลายกมือขวาดูดเอาขวดหยกใบหนึ่งบนโต๊ะมาจากนั้นนำโอสถวิเศษที่เป็นประกายสีฟ้าอ่อนเม็ดนั้นใส่ลงไปฮูถอนหายใจยาวเหยียดเย่าเหลาโยนขวดหยกให้เซียวเหยียนเอ่ยชืดๆลองดู รับขวดหยกอย่างระมัดระวังเซียวเหยียนยกขึ้นดมเบาๆด้วยความตื่นเต้นกลิ่นหอมแปลกๆที่คุ้นเคยโชยกรุ่นออกมาทำให้เขาสติแจ่มใสในทันควันมองดูโอสถสีเขียวอมฟ้าในขวดเซียวเหยียนรู้สึกได้ด้วยสัญชาตญาณอันแกร่กล้าโอสถผนึกปราณเม็ดนี้ในด้านระดับชั้นและฤทธิ์ยาต้องเหนือกว่าโอสถผนึกปราณที่น่ารันเหยียนหลานนำออกมาคราวก่อนอย่างแน่นอนนึกถึงน้ำเสียงและท่าทีสบประมาทขณะถือโอสถของสตรีนางนั้นเซียวเหยียนหัวเราะเบาๆในรอยยิ้มแฝงด้วยแววเยาะหยันเขากำขวดหยกแน่นพ่นลมหายใจแรงๆเว้นห่างมาสามปีในที่สุดสามารถย่างเข้าสู่ระดับนักยุทธอีกครั้งแล้วเอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่หนึ่งนะครับก็ปรุงยากันไปโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ
曾经的奚落和嘲讽，已过满眼，无争无言无边。